มณฑลเหลียวหนิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมหุ่นยนต์ บริษัทไซซันตั้งอยู่ที่เมืองเซินหยางมณฑลเหลียวหนิง
Assembly, because other industries were relatively less automated back then.
เป็นหนึ่ง ในผู้ผลิตหุ่น ยนต์รายใหญ่ที่สุดของจีน และส่งออกหุ่นยนต์ไปยังกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก
该是最早
ผู้บริหารของ
In the beginning, our robotic products were used.
บริษัทไซ ซันโรบอทแอนด์ออโตเมชั่นจำกัดบอกว่า
能源电池龙头企。
In twenty sixteen, we were
ในช่วง แรกบริษัทผลิตหุ่นยนต์สำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ จากนั้นขยายมาสู่อุตสาหกรรมอื่น
已经成为
ขณะที่ประธานสภาประชาชนแห่งชาติระบุ
传。Robots have emerged as a critical technical support
ว่า นวัตกรรมเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมาก เพื่อยกระดับอุตสาหกรรม
for the digitalization of traditional industries.
บริษัทมีการจัดประชุมเชิง
Siasun is looking into ways to provide industry upgrading solutions.
ปฏิบัติการในการพัฒนาอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งอุปกรณ์จับเวเฟอร์ต้องมีมาตรฐานความสะอาดสูงกว่าในห้องผ่าตัดทางการแพทย์ ก่อนหน้านี้อุปกรณ์นี้ต้องนำเข้า แต่ตอนนี้บริษัทไซซันสามารถพัฒนานวัตกรรมนี้ได้สำเร็จ ผู้บริหารของ บริษัทกล่าวว่า
We started making vacuum robots in two thousand four as part of a national project, which was also a response to foreign embargoes.
บริษัทเริ่มพัฒนาหุ่นยนต์ในปี สองพันสี่ตาม นโยบายของชาติในการ พัฒนานวัตกรรมหุ่นยนต์จีน โดยปัจจุบันบริษัทได้พัฒนานวัตกรรมหุ่น
Siasun filled the gap in the market for domestic vacuum robots.
ยนต์ มีการจดสิทธิบัตรกว่า หนึ่งพันสามร้อย รายการ เพื่อก้าวไปสู่ผู้ผลิตหุ่นยนต์อัจฉริยะระดับไฮเอนด์ จีนมีแผนเพิ่มการผลิตหุ่นยนต์เป็น สอง เท่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า โดยการผลักดันของภาครัฐร่วมกับหน่วยงานต่างๆ สิบหก แห่ง เพื่อสร้างนวัตกรรมในวงการหุ่นยนต์ให้ได้มากกว่า ร้อย รายการ